สุภาษิตสอนใจ ทุราวาสาคราทุกขา เย้าเรือนที่ปกครองไม่ดีนำทุกข์มาให้ ท่านผู้รู้กล่าวถึงการครองเรือนไว้ว่า การครองเรือนเตือนไว้อย่าใจร้อน รู้ผันผ่อนพร้อมเพรียงอยู่เคียงที่ จงรอมชอมออมอดลดท่าที อย่าให้มีหมางหมองคับข้องทรวง เมื่อปกครองดูแลครอบครัวให้ดีแล้ว ครอบครัวย่อมมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เป็นดั่งสถานวิมานทิพย์ ดังบทกลอนที่ว่า บ้านเอยบ้านน้อย แม้จะด้อยราคาที่อาศัย หากเป็นถิ่นฐานรักร่วมรวมจิตใจ เหนื่อยจากไหนเมื่อถึงบ้านสราญรมย์ พ่อแม่ลูกห้อมล้อมกันพร้อมหน้า จำนันจาเริงรื่นไม่ขื่นขม ถึงจนยากหากประจักษ์รักชื่นชม บ้านนั้นสมเป็นสถานวิมานเอย